สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Easy Easy ง่ายๆนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะมาทำมะกะถู
หมูกระทะเป็น Easy เข้าครัวเนาะ
ใช่ Easy เข้าครัว EP 7 นะคะทุกคน Easy เข้าครัว กับรายการ Easy เข้าครัวนะคะ ว่าไปดูกันเลยว่ามีวัตถุดิบแล้วก็ใช้เตาอะไรนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่ามานี่ก็จะเป็นผักนะคะ เราแช่น้ำไว้เป็นผักกาดขาวนะไว้กินกับหมูกระทะ คนนี้นะคะเราก็จะสไลด์หมูนะ ว้าวได้มาแล้วแผ่นหนึ่งแผ่นเล็กมาก ในการกินหมูกระทะหมูเป็นปัจจัยสำคัญ เดี๋ยวเราก็จะพาไปหมักหมูกันด้วยนะ
วันนี้คือหมูที่เรากำลังจะหมักเนาะมา
เดี๋ยวเข้มเกินพอก่อน จานยำเฮ้ยมันเย็นจริงว่ะ
ไม่เย็นก็คงหั่นไม่ได้แบบนี้แหละ
วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีเป็นน้ำจิ้มสุกี้นะ ก็ไม่ต้องไปหาน้ำจิ้ม หมูกระทะนะคะ มีกุ้ง แล้วก็มีมาม่า2ห่อ แล้วก็จะเป็นไส้กรอกกับเต้าหู้ไข่ เต้าหู้ไข่นี้มันจะมีเป็นหม้อชาบูด้วยนะคะ แล้วก็หมูที่เราจะทำวันนี้ แล้วก็ผักนะคะกับเห็ดเข็มทองนิดหน่อยช้อนคงเป็นจานกระดาษแต่เราลืมเอาช้อนมาแต่เราจะเก็บมาแล้ว แล้วก็มีเป็นถ้วยไว้กินกับน้ำซุป ถ้วยกินน้ำซุปอะแล้วก็มีถ้วยน้ำจิ้มนะนี่ถ้วยน้ำจิ้มและเตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่ก็คือปรับความแรงความอะไรได้ เห็นไหมมันไม่โฟกัสเลยว่ะ โอเคไม่เป็นไรขอ auto นะคะฝั่งขวาจะไว้ย่างนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหม้อต้มนะก็จะลึกลงมาหน่อยไว้กินใส่เต้าหู้ไข่กับผัก แล้วก็เห็ดหอมที่เราบอกนะคะ
หรือมาม่าก็ได้
ใช่ไปดูกันเลย ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำนะคะลงไปในนี้ ว้าวอีกแล้ว ทำอะไรก็เละเทะไปหมด นี่ทุกคน ตอนนี้เราเปิดเตาเป็นโลก่อนนะคะ ยังไม่หายเนาะเพราะให้เขาค่อยๆร้อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ผักใส่มาม่าลงไป เตานี้ก็เปิดเลยละกัน แล้วก็จะมากินกันเลย ไส้กรอกนี่เราทอดนะ เราไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นเทฟลอนเดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้ก่อนค่ะทุกคน นี่ เจอกันค่ะ เริ่มร้อนแล้วดูสิควันแล้วเตาย่างก็ร้อนแล้วนะเดี๋ยวเราจะใส่ไส้กรอกให้ดู
เดือดร้อนแล้วเหรอ
ร้อนแล้วสิใส่
นึงเดี๋ยวไปเอาที่คีบ
คนใส่ลงมาแล้ว เสียงแห่งความสุข เริ่มเดือดแล้วดูสิฟองปุดๆไส้กรอกเราก็เหมือนจะสุกแล้วนะ เลย เงียบ
เงียบ
น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักลงไปเลย เดือดแล้ว
เหรอทุกคน
ใส่ผักลงไปเลย
นี่เราล้างสะอาดแล้วเนาะ
วันนี้เราเป็นแก๊งเหลืองนะคะทุกคน คือใส่เหลืองกันทั้งแก๊งย่างหมูกันทุกคน โอ้ ร้อนอยู่นะ
อ้าวทำไมมันดูธรรมชาติ
เสียงแห่งความสุข สุขสุดๆ ไม่ได้ออกไปแต่
นี่ผักเริ่มจะหลุดแล้วนะทุกคน
โอ้ว้าว
ไม่ได้ออกไปกินที่ไหนเราก็ซื้อเตามาเองนะ
เป็นเนื้อหมูทุกคนเนื้อหมูที่นี่ผักเราก็เริ่มไส้กรอก
เราค่อนข้างใหญ่นะ
นี่เรากินเป็นมื้อเที่ยงนะทุกคน ว้าว ไม่ได้กินนานมากหมูกระทะบอกเลย
เหรอ
อื้อหือ
เพิ่งกินเองคลิปแกล้งเอวี่
อ้ายติด อ๋อเออใช่ ทุกคนหอมมาก ตอนนี้คือหอมมากทุกคนเดี๋ยวเราจะลงกุ้งบ้างเอาไหม
ได้ได้
ว้าว เราว่าทุกคนต้องหิวแน่ๆทำร้ายคนดูอะค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปทำร้ายคนดู หอม ยั่วยั่วทุกคนเลยจ้า นี่ทุกคนเรามาจิ้มน้ำจิ้มยั่วๆทุกคนกันอีก กันมันเลย
ยั่วๆบ้างได้ไหม
ยั่วได้ อืม
เห็ดทอด
เต้าหู้ไข่กับมาม่าเพิ่มลงไป ก็จะเป็นมาม่านะคะ เรามาชิมกันดีกว่าทุกคนดิ
ร้อน
ถ่ายไม่ได้อะ กลัวความ ผักกาดขาว ร้อนมากทุกคน
เพราะตากล้องกินอยู่ถ่ายไม่ได้นะครับทุกคน
ใช่ ต้องขออภัยในมุมนี้ด้วยนะ ร้อน
ร้อนมาก
อร่อย